บางแสน10คึกคักพร้อมโชว์ศักยภาพมาตรฐาน World Class ต้อนรับนักวิ่งกว่า 12,000 คนจากทั่วโลก เดินหน้าจัดการความยั่งยืนเต็มรูปแบบ สตาร์ทประสบการณ์สุดยิ่งใหญ่ ผู้จัดงานวิ่งบางแสน10 ประกาศความพร้อม 100% เตรียมต้อนรับนักวิ่งกว่า 12,000 คนจากทั่วประเทศไทยและทั่วโลก สู่งานวิ่งมาตรฐานระดับสูง World Athletics Elite Label ตอกย้ำภาพลักษณ์ชลบุรีเมืองกีฬาระดับ World Class พร้อมดันบางแสนให้เป็นต้นแบบเมืองวิ่งรักโลก ผ่านโครงการจากแก้วสู่กล้าค่ะ
บางแสน10นะครับก็จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 10 นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นมาตรฐานระดับสูง ชื่อว่า World Athletics Elite Label นะครับซึ่งเราก็นับว่าเป็น 10K ระยะเดียวของ อาเซียนเลยก็ว่าได้ครับที่ได้รับมาตรฐานสูงสุดระดับนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าการ จัดการทั้งการปิดถนน การดูแลทางการแพทย์การจัดการเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานระดับสูงนะครับแล้วก็ปีนี้ก็มีนักวิ่งตอบรับเข้าร่วมมากกว่า 12,000 คนนะครับต่างชาติเข้ามามากมายนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับแล้วก็เราเชื่อว่างานบางแสน10เนี่ยจะเป็นบันไดให้กับนักวิ่งทั่วประเทศไทยนะครับมาร่วมกิจกรรมที่มีการจัดการในระดับโลกนะครับเพื่อที่จะทำให้เรามีสุขภาพใจแข็งแรงไปร่วมกันนะครับแล้วก็นำไปสู่ งานวิ่งในระยะอื่นๆอย่างฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนต่อไปครับ ครับไฮไลท์ครั้งนี้เนี่ยเราพยายามเน้นในเรื่องของความยั่งยืนนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดอีเวนท์ที่มีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเรามีการใช้แก้วจานจากผลิตภัณฑ์ยี่ห้อเกสนะครับแล้วก็ ซึ่งเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติอย่างง่ายดายนะครับเพียง 45 วันนะครับรวมถึงมีการใช้กระป๋องอลูมิเนียมนะครับที่เราเรียกว่าอลูมิเนียม loop นะครับซึ่งหมายความว่าจะสามารถรีไซเคิลได้แบบ 100% เต็มนะครับแล้วก็มีการจัดการแยกขยะที่ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Planet C นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะแยกขยะเพื่อเอาไปจัดการในรูปแบบที่เราเรียกว่า Zero Waste to Landfill ซึ่งเป็นเรื่องที่ต่างประเทศให้ความสำคัญมากนะครับเราก็จะทำสำเร็จใน ประเทศไทยในบางแสนครับ
ครับ ที่สถานที่นะเราได้เตรียมการมาแต่เนิ่นๆแล้วนะฮะจริงๆเราก็เตรียมมาโดยมาตลอดนะฮะ ไม่ทุกช่วงการวิ่งนะครับในเรื่องของถนนนะฮะเรื่องของความสว่างในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เราปรับภูมิทัศน์ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมาโดยตลอดครับตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับที่เราจะต้อง อำนวยความสะดวกนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจราจรการดำเนินการวิถีชีวิตของประจำวันของ คนเดินทางครับเรื่องนี้เรื่องโอ้โหหรือว่าทุกท่านนะฮะทุกชุมชน ทุกให้ความสำคัญและก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะว่าการจัดงานแต่ละครั้งนะฮะเรานำเม็ดเงินมา หมุนเวียนในระบบในพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะฐานประกอบการแม่ค้าพ่อค้านะฮะและก็คนที่อยู่ในบางแสนค่อนข้างจะมีความสุขในเรื่องของการผู้มาเยือน และก็ต้องขอบคุณ นักกีฬาและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่มาเที่ยวมากินมาใช้ที่นี่ครับผมครับ
การบริการทางการแพทย์นะครับ ทางโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีและพันธมิตรของเรานะครับ รวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ มีความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักวิ่งนะครับ ตลอดระยะ 10 กิโลนะครับ เพราะว่า ในตลอดระยะเส้นทางเนี่ยนะครับ จะมี ทั้ง ambulance และมีทีม bike guard คอยดูแลนักวิ่งตลอดระยะทาง โดยเฉพาะโฟกัสมากที่สุดก็คือระยะ 1 กิโลสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย หลังเข้าเส้นชัยแล้ว เราก็ยังดูแลนักวิ่งต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังเส้นชัยและบริเวณโซนอาหารก็ตาม เราก็มี เจ้าหน้าที่ ทางการแพทย์คอยดูแลนักวิ่ง เพื่อดูแลว่าท่านใดต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เราก็จะมี center ที่ดูแลเหมือนกับยกห้องฉุกเฉินจากโรงพยาบาลมาไว้ที่นี่เลยนะครับ
ครับงานนี้แน่นอนว่าเราอยากเป็นเรือธงในการที่อยากจะเชิญนักวิ่งจากทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกันในระยะ 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรนะครับเราอยากเห็นคนไทยเห็นการออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราสามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็อยากเห็นนักวิ่งหน้าใหม่ๆเข้ามาสู่ระยะ 5 กิโล 10 กิโลมากขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่า ประเทศที่มีนักวิ่งมาราธอนเยอะๆนะครับก็จะเป็นประเทศที่แข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถพัฒนาชาติได้ต่อไปครับครับงานบางแสน10นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของงานบางแสนซีรีส์นะครับซึ่งเราจะมีบางแสน10ที่วิ่งระยะ 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร บางแสน 21 วิ่งที่ระยะฮาล์ฟมาราธอนหรือ 21 กิโลเมตร และก็บางแสน 42 ซึ่งเป็นงานเดียวของอาเซียนเลยที่จัดในระยะ 42.195 นะครับ ซึ่งแต่ละงานเนี่ยก็จะมีนักวิ่งประมาณ 12,000 คนนะครับ อยากเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานบางแสนซีรีส์นะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านได้รับประสบการณ์ที่แน่นอนว่าเป็นระดับโลกนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนนะครับ แล้วก็ท่านจะสนุกกับการออกกำลังกายอย่างยิ่งครับ